โอ
จากสิว้หนักๆนี่ค่ะ
เฮ้ย
สิวหนักไหมพี่จ๋าคุณพี่
ทุกคนพี่เอิญบอกว่าใช้เซรั่มนางฟ้าแล้วหน้าใสมาก คนท้องใช้แล้วสิวหาย แล้วถ้าคนไม่ท้องล่ะ สิวจะหายไหม มาลองพิสูจน์กัน เฮ้ย พี่เอิญไม่อยู่อยู่ไหนอะเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยนี่ไง ไปไปลองกันทุกคน เนี่ยทุกคน ทุกคนดูเหมยลี่นะ เหมยลี่สิวขึ้นเนี่ยอุ้ยแล้วถ้าคนไม่ท้องอ่ะจะใช้ได้ไหมเนี่ยทาเลยทุกคนค่ะ พี่เอิญบอกว่าทาแล้วหน้าใสใสจริงเหรอ แล้วคือสิวเหมยลี่ขึ้นเพราะว่าเหมยลี่กินของหวานเยอะมากทุกคน ดูเนี่ย เหมยลี่จะลองทาไปทุกคนมาดูกันว่าสิวเหมยลี่มันจะหายไหม แล้วถ้าคนไม่ท้องใช้แล้วสิวมันจะหายจริงไหม เนี่ยทุกคนดู มา มาดูกันว่าสิวเหมยลี่จะหายไหม มาค่ะทุกคนนี่คือวันที่สองนะทุกคนดูสิรู้สึกว่าสิวมันก็แบบดูยุบยุบอยู่นะทุกคนดู ตอนนั้นคือมันแดงแบบกว่านี้อีกแล้วคือดูเฮ้ยนี่แค่วันที่สองนะเนี่ยดู แล้วดูการเข้าผิวทุกคนเซรั่มเนื้อแบบดีมาก ไม่น่าไปกินของหวานเลยสิวขึ้นน่ะ โห อุ้ยกระเด็น นี่ทุกคนดูเนื้อเซรั่มชัดๆ คือมันมีความแบบใสดีมากแล้วคือนุ่มชุ่มชื้นสุดๆ ดูทุกคน ทุกคนจำได้ไหมสิวเม็ดตอนนั้นอะมันแดงมาก ไม่ใช่แค่คนท้องก็ใช้ได้ คนไม่ท้องก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าคนที่ไปกินของหวานเยอะๆนะ เหมยลี่คือกินเยอะมากแล้วสิวขึ้นทุกคนตอนนี้คือสิวหายแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบกินของหวานเยอะๆเหมือนเหมยลี่แล้วสิวขึ้นนะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ แล้วคือคนไม่ท้องก็ใช้ได้ ทุกคนห้ามบอกพี่เอิญนะว่าเหมยลี่แอบเอามาใช้ แล้วสิวใช้จนสิวหายอะทุกคนดูดิ หายจริง ไป